สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะ คุณแม่รีบทำออกมาเพราะว่าเคยรับปากเด็กๆไว้นานมากแล้วนะคะ ว่าจะ ทำวิดีโอเกี่ยวกับการสอนหารายได้นะคะ เพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งเด็กๆอาจจะเคยเห็นคลิปวิดีโอแนวนี้ออกมาเยอะแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการ Farm เงินโดยการ ปลูกผักสวนครัวนะคะ ซึ่ง ถ้าเด็กๆเห็นคลิป ที่เก่าแบบเป็นปีหรือ 2 ปีแล้วเนี่ย บอกเลยว่าใช้ไม่ได้แล้วนะคะ อัปเดตแล้วนะคะ เนื่องจาก Developer ของเกมนะคะ ได้มีการ nerf ฟังก์ชันนี้ไปแล้วนะคะ การ nerf ก็คือการทำให้ ฟังก์ชันนี้ของเกมมันด้อยประสิทธิภาพลงนะคะ ทำให้การ harvest หรือว่าเก็บเกี่ยวผัก ในปัจจุบันมันใช้เวลาเยอะขึ้นมาก นั่นก็แปลว่า เราจะ ได้เงินจากการเก็บผักแต่ละต้นเนี่ยช้าลงนะคะ แต่ถึงยังไงก็ตามคุณแม่ทดลองแล้ว แล้วก็คิดว่า เด็กๆควรจะ ปลูกพืชผัก นะคะ เพื่อเป็นรายได้เสริมในการเล่นเกม Bloxburg อยู่ดีนะคะ เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าผักเนี่ย มันโตไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับการที่เด็กๆไปทำอาชีพส่งพิซซ่า หรือว่าเป็นแคชเชียร์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เมื่อเด็กๆหยุดทำงาน เด็กๆก็ไม่ได้เงินแล้วนะคะ แต่ผักมันโตแม้แต่เวลาที่เด็กๆนอนหลับ หรือว่าเล่น roleplay แบบเลี้ยงลูก ไปเที่ยวปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผักก็จะยังโตแม้กระทั่งตอนที่เด็กๆอยู่ใน Build Mode นะคะ ถ้าเด็กๆปลูกผักไว้ก่อน ผักก็จะโตด้วยนะคะ ในเวลาที่เด็กๆอยู่ใน Build Mode หรือว่ากำลังสร้างบ้านอยู่ ดังนั้นคุณแม่ก็เลยยังแนะนำค่ะว่าถ้า อยากได้เงินเพิ่มเยอะๆนะคะ ให้ ทำฟาร์มผักก่อนนะคะ ก่อนที่จะเสียเวลาสร้างบ้านหรือว่า ทำอย่างอื่นในเกมนะคะ ทีนี้ ทำยังไงหรือมีเทคนิคยังไงมาดูกันค่ะ สิ่งที่ต้องมีนะคะคือ Garden Sprinkler นะคะ Garden Sprinkler เป็นของที่ต้องใช้เงินสกุลม่วงซื้อนะคะ แต่เด็กๆอย่าเพิ่งแบบ โอ๊ยหนูไม่มีนะคะ หนูต้องมี Robux หรือเปล่า หนูถึงจะซื้อสิ่งนี้ได้ ไม่ใช่นะคะ จริงๆอ่ะเงินสกุลม่วงเด็กๆจะได้อยู่แล้วนะคะ ทุกๆการล็อกอินต่อเนื่อง 5 วันในเกม Bloxburg นะคะ ถ้าเด็กๆอดทน เด็กๆก็จะสะสมเงินสกุลม่วงได้ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีการแจกเงินสกุลม่วงนะคะ ในอีเวนต์พิเศษต่างๆของเกม อย่างเช่น ฮาโลวีนก็จะมีกิจกรรมพวกนี้นะคะ หรือว่าช่วงคริสต์มาสนะคะ เด็กๆต้องลองตามข่าวดูนะคะ พอมีสปริงเกิลแล้วนะคะ เด็กๆก็หามุมมุมหนึ่งนะคะ ของพื้นที่ของบ้านนะคะ อาจจะเป็นมุมที่ไม่ใช้งาน หรือออกแบบให้มันเป็นโซนของแปลงผักสวนครัวในบ้านเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่เด็กๆจะวางสปริงเกิลลงไปนะคะ ทีนี้สปริงเกิลจะมีขอบเขตในการกระจายน้ำนะคะ ตอนที่เราคลิกมันเนี่ย เราจะเห็นรัศมีของน้ำนะคะ ซึ่งเทคนิคของคุณแม่ก็คือ จะ แรงเงาพื้นหญ้าในส่วนที่อยู่ในรัศมีของน้ำเนี่ย ให้มันเป็นสีอื่นที่ต่างจากหญ้าของเกม เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า เราจะต้องปลูกผักในบริเวณไหน เพื่อให้น้ำของสปริงเกิลเนี่ยกระจายมาโดนนะคะ พอแรงเงาเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะ เริ่ม ลงทุนซื้อผักมาวางได้นะคะ มาถึงคำถามที่ว่าแล้วจะปลูกอะไรดีคะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการพิสูจน์กันว่า แตงโมนะคะกับส้มนะคะ เป็น2พืชที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะคะคำว่าให้ผลตอบแทนดีที่สุด ไม่ได้แปลว่าให้เงินเยอะที่สุดนะคะ แต่แปลว่า ด้วย เวลาที่มันใช้ในการเติบโต เงินลงทุนที่เด็กๆต้องซื้อนะคะ แล้วก็ผลตอบแทนเวลา harvest หรือว่าเก็บเกี่ยว มันเป็น2พืชที่ตอบแทนเด็กๆได้มูลค่าสูงที่สุดนะคะ ดังนั้นคุณแม่ก็มักจะเลือกปลูกแตงโมกับส้มนะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีเครื่องมืออีกตัวหนึ่งจะดีมากเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเครื่องมือตัวนี้ต้องใช้ Robux ซื้อนะคะ ก็คือ Game Pass ที่เป็น Advanced Placing หรือเครื่องมือที่จะทำให้เด็กๆวางของซ้อนซ้อนซ้อนกันได้ ซึ่งเมื่อเด็กๆสามารถที่จะวางของชิดๆกันได้ นั่นก็แปลว่าในเนื้อที่การปลูกผักนะคะ เท่าเดิมนะคะ เด็กๆสามารถที่จะปลูกผักได้จำนวนมากต้นขึ้นนะคะ ก็จะมีโอกาสในการทำเงินมากขึ้นไปอีก แต่ถ้าเด็กๆไม่มีเงินซื้อเกมพาสนะคะ ก็ไม่เป็นไร ปลูกเท่าที่เราจะปลูกได้ในพื้นที่ที่น้ำมันกระจายไปถึงนะคะ แต่คุณแม่ขอเตือนหนึ่งอย่างนะคะ ว่าสปริงเกิลนะคะ จะหยุดทำงาน ถ้าเด็กๆลืมจ่ายค่าไฟแล้วโดนตัดนะคะ ดังนั้นคอยเช็คด้วยนะคะ ว่าเราไม่โดนตัดไฟนะคะ เพื่อที่สปริงเกิลนะคะ จะได้พ่นน้ำตลอดแล้วผักจะโตขึ้น ถ้าไม่มีน้ำผักจะหยุดโต เทคนิคนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆเริ่มปลูกผักนะคะ ไม่ว่าเด็กๆจะไปทำอะไร จะไปสร้างบ้าน อยู่ใน Build Mode นะคะ หรือจะเล่นเกม กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เลี้ยงลูกอยู่นะคะ ผักก็จะโตไปเรื่อยๆ แล้วพอมันออกดอกออกผล เด็กๆก็ไปคลิกเลือก Harvest นะคะ เด็กๆก็จะได้เงินกลับมา แล้วก็จะได้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ดังนั้นคุณแม่ก็จึงยังแนะนำอยู่นะคะ ว่าควรจะเล่นเกมโดยการลงทุนหาพื้นที่ปลูกผักสวนครัวก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ หรือทยอยทยอยสะสมไปก็ได้ ตอนแรกไม่ค่อยมีเงิน ก็ซื้อทีละต้น 2 ต้น ยังไงก็ได้นะคะ <laughs> มีเด็กๆแอบเห็นเงินคุณแม่นะคะ บอกว่าทำไมแม่เงินเยอะจัง ก็ขอบอกเลยนะคะว่าเกิดจากการทำผักสวนครัวเนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่เริ่มเล่นแล้วก็สะสมมาเรื่อยเลยนะคะ คุณแม่ไม่เคยใช้ Robux นะคะ ในการซื้อเงินในเกม Bloxburg เลย ดังนั้นเมื่อคุณแม่ทำได้ คุณแม่ก็มั่นใจนะคะว่าเด็กๆทุกคนทำได้เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ